งงามแฮงพี่น้องจ๋านี่ นี่แหละที่เราต้องการเนี่ยเดี๋ยวสิพาตัด ไป ที่สุดของที่สุดความสวยเลยจ้า งามงามมูเจ้านี่ ตัดเอานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีความสุขเหลือเกินจ้า มีความสุขคักมีความสุขแน่เนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยแดดดีค่ะพ่อแม่พี่น้องต้องใส่หมวกกันไว้จังสีเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหยังอันฟ้าสิขึ้นบ่ได้ย่านดอกขึ้นนั่นละแต่ว่ากะกันกันไว้บ่ให้มันขึ้นหลายกว่าเก่าไปห้าสิพาไปเก็บผักขม มันมีหลายผักอยู่หม่องเนี่ยมีผักขมทะเลอ่าผักกวางตุ้งทะเลแล้วก็ แล้วก็ผักขมทะเลเด้อพ่อแม่พี่น้องไปลุ่นลุยกันต่อผักมีแต่งามๆพ่อแม่พี่น้องอุ้ยมวนมวนจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้องเจ้าเบิง นี่งามคักนี่แกงสมแซ่บขนาดเด้ออุ้ยอันนี้คือผักขมทะเลเดี๋ยวจะสิพามาเล่มแต่ว่าสิพาไปเบิง ผัก อันอันนี้นี่คือ ผักกวางตุ้งทะเลจ้ะอุ้ยงามคัก ปาดงามงามงามพ่อพี่น้องสิเก็บอยู่เด้อนี่ว่ามันบ่เก็บเก็บอยู่จ้ะเก็บ เก็บอยู่แต่ว่าสิพาไปเอาสิไปเบิงผัก ผักขมก่อน sea spinach นะแม่ผักขมทะเลแม่พูดน่ะเต็มอยู่ นี่มันกำลังขึ้นเห็นบ่มูเจ้านี่นี่เพียอี ขึ้นบ่ทันอันนี้ปันไดนี่กำลังขึ้น นี่เดี๋ยวสิพาหาเอาอัน ที่ว่าเพิ่นยอดงามๆแล้วนะเออแล้วพันเด็กขึ้นงามอู้ถูหุ่นอยู่หุ่นค่อยงาม มาเบิ่งน้ำกันมาเอาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป มาดามตื่นเต้น เก็บอยู่เบิดปีซี่สายก็ตื่นเต้นเพีย หันเล่าใหญ่เนี่ยกออุ้ยกอสูงกอใหญ่งามพุ่นโอ้ยงามพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ พุ่นน่ะอุ้ยเต็มอยู่ ปาด งามคัก อุ้ยมีแต่กองามๆโอ้ยเออเดินเดิน งามแฮงงามแฮงพี่น้องจ๋านี่นี่แหละที่เราต้องการเนี่ยเดี๋ยวสิพาตัด ปาดงามขนาดเลย เพียมูเจ้าเบิ้งพุ่นน่ะ งามบ่ ที่สุดของที่สุดความสวยเลยจ้าพี่น้องจ๋าโอ้ย ปาดคือขากแท้พุ่นน่ะ โอ้ยหมูเจ้าเอ้ยปล่อยเก็บก่อนเด้อ งามงามหมูเจ้านี่ ตัดเอาคักๆเบิ้ง ผ้าหมูเจ้า เดี๋ยวสิตัดออกไปให้เบิ้งดอก นี่เบิ้งนี่ งามกระดอกกระเดี่ย เจ้าสิเก็บผักไดก่อน มันงามมาเหลือหล่น มีแต่แนวสิเอาผักกระได งามคักงามแน่ ห่อนคักเด้อนี่พี่น้องเอ้ย จักหน่อยสิได้ถอดสุดเสื้อกอออกแล้วล่ะห่อน ห่อนแห้ง หอนคักหอนแน่ โอ้ยงามขนาดพี่น้องเอ้ยจะมันงาม สองกอนี่ก็พ่อกินและล่ะแพทว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอากล่องมาไกลๆให้หมูเจ้าเดี๋ยวเห็นนำได้จ้ะเด้อ เดี๋ยวเอากล่องมาตั้งไกลๆเปลี่ยนเปลี่ยนลายตัด ปาดเบิดกอเลยนี่น้ำมูนี่แมนเบิดเลยย่าวไปหอดผุนแมนเบิดเลยมีแต่เพิ่น มีแต่เพิ่นจ้ะ งามขนาดเลย สวย สวยมาก มีแต่กอห้าวโพ่น ผักขมทะเลกอยักษ์ใหญ่นะจ๊ะ มาบัดนี้พี่น้องผ้าตัดหมูเจ้าตัดแบบฟินๆเลย นี่ตั้งกล่องไม่แล้วตั้งกล่องแบบนี้มันค่อยคักเนาะ นี่จ้ามาบัดนี้ นี่โอ้ยนี่อันนี้กอเก่าเพิ่นเด้อจ้ะเด้อให้หมูเจ้าเห็นนำนะนะ คาดว่าสองกอที่เบิ่งนี่เนี่ยก็ฟินและล่ะ สองกอนี่ก็สุดยอดเลย ก็พ่อละล่ะ <laughs> ก็พ่อกิน สุดยอดนะคะ งามจริงๆค่ะ บ่ต้องตัดก็ได้เด็ดเอาจังสีก็ได้แต่ว่า แล้วแต่สิเฮ็ด แล้วแต่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ งาม เลือกเอาสวยๆเลยจ้าสวยเลือกได้เลยเนาะ อันเสียงรองเท้าบูทเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง พี่น้องสิว่าเสียงหยังเขาสิว่ามาดามตดบ่ได้ตดเด้อจ้ะ รองเท้าบูทมันดังแก๊ดแก๊ดแก๊ดเนี่ยโอ้ยจะเป็นงาม อ่อนๆเนี่ยสิมันบ่ขมเด้อพี่น้องเอาไปแกงส้มเอาไปออมป๊าด อยากสิบอกว่าแซ่บคัก แซ่บแห้ง เสียไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ ผักแต่ละชนิดก็ มีเอกลักษณ์ของเขาล่ะกะ การเป็นนำไปปรุงอาหารก็แซ่บไปคนละแบบเด้อจ้ะเด้อ ตัดเอาเลย สวยๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องบางคนว่ามันคือผักป่วยเล้งเลย อันเกิดมาแพทก็บ่เคยอันเห็นผักป่วยเล้งนะจ๊ะเนาะ ถ้ามันคือก็สิคือแหละพี่น้องเนาะ เอาที่พ่อแม่พี่น้องว่าคือนั่นแหละ นี่แม่นบ่จ้ะผักป่วยเล้งมันก็ลักษณะแบบนี้บ่ ใบมันคือเพิ่นว่า ผักขมทะเลสตันบิดอะ ซื้อเพิ่นอยู่นี่เนาะ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ sea spinach กินได้อร่อยด้วยจ้ะ มีพ่อพี่น้องถามกินได้อยู่บ่มาดาม กินได้จ้า มาดามกินทุกปีนะจ้า <laughs> ไม่ได้กินบ่ได้กินแค่มาดามจ้าหมู่พวกก็ได้กินพร้อม เก็บไปนี่ไปแบ่งหมู่แบ่งพวกกินพร้อม ถ้าเบื่อก็เบื่อ เบื่ออัน สุคนนะจ้ะบ่จ้ะพอแพทย์เอาไปให้หมู่ให้พวกเพิ่นก็ มีแต่คนว่าแสบเด้อจ้ะเด้อ เขาเพื่อนเพื่อนอ่า เพื่อนเวียดนามเพื่อนอ่าฟิลิปปินส์ เขาเขาเจ้าว่าจังไดหูบ่พี่น้องแต่ว่าเพื่อนฝรั่ง เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอ่า เอาไปเฮ็ดอีหยังล่ะ เออนึกซื้อบ่ออก เขาไปเฮ็ดแท่นผักขม เขาไปเฮ็ดอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาว่า แต่ว่าเพื่อน เวียดนาม กับเพื่อนจีนเพื่อนหยังนี่เขาไปเฮ็ดซุป บ้านเฮาก็เอิ้นต้มจืดจ้ะซุปเนาะ แพทฟาดเรียบเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันก็สิอาจสิแบบ ของแน่หน่อยนึงเนาะนี่เอาเบิดเลยเด้อจ้ะนี่งามๆ เดี๋ยวเราก็แตกขึ้นมาใหม่จ้ะ ไปเดี๋ยว ง่ายหมองไปเอาทางผุ่นมา งามขนาดได้นี่อันนี้คือกอเก่าเพิ่นได้นี่พี่น้อง หาเก่าอันนี้เก่าเพิ่นตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะ มันจะขึ้นมาสิเขาก็ตัดเอา ทุกปีนะแพทเด็ดเอาปีนี้แพทตัดเอา เพราะทุกปีมาพอตอนเพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้ว บัดนี้หูแล้วบ่ต้องรอให้เพิ่นเฒ่า แตกกองสีมาตัดเอาเลยนี่แสบๆบ่ขมแห้งพร้อม แสบขนาด งามเลยพี่น้องจ้า จะมันงามค่ะ กรอบ ไปต้มจืดก็แซ่บ แต่ว่าแพทย์มาเอาไปแกงส้มก็เอาไปอัน ไปแกงส้มกับเอาไปอันออมจ้ะแพทย์ว่ามันแซ่บ <laughs> ธรรมดาอัน แนวธรรมดาเป็นคนอีสานเนาะ ก็เลยมักเฮ็ดอาหารแบบ พื้นบ้านเฮานะพี่น้อง <laughs> มันแซ่บ เบิ่งกอเบิ่งลำเพิ่น ตัดเอา งาม อุ้ยฝาดเรียบเบิดกอเลยพี่น้องเอ้ย ฟาดเรียบเลยจ้า หม้องนี้หังดีหังตั้งกล้องเก็บได้สำบาย อืม จ้ะ โอ้ยงามบ่มาเจ้า กอเดียวเกือบเต็มกระตาแหละ เอาให้เบิดเลย คันสิงามขนาดนี้ บ่จงไว้แหละ หากแล้วก็อยู่ได้แล้วก็ปรุงขึ้นมาอีกดอก ยิ่งตัดยิ่งแตกเขาวะ จงไว้ในจักหน่อยก็ดี เกือบเบิดฝาดเรียบ งามหลาย ฝาดเรียบเลยสันตัวเจ้า สวยมากพี่น้องจ๋าอุ้ยเกือบเต็มกระตา หมู่เจ้าเบิ้งหมู่เจ้าเบิ้งนี่ เกือบเต็มกระตาอีหลีละกอเดียวเนี่ยเนี่ย มาไปเอาอีกกระตาหนึ่งจ้ะ โอ้ยไปเอาอีกกระตาหนึ่งมาสั่นมาเอาอีกกอหนึ่งนี่นี่กอนี่งามนี่นี่โอ้ ขอรูปสวยๆเลยจ้ะขอรูปสวยๆเลยนะคะ นี่ ปาด นี่ งามขนาดเลย อุ้ยฟิน ฟินสุดยอดมา ฟาดต่อพี่น้องฟาดเรียบเลยนะ นั่งพับเพียบลงเจ็บๆเลยนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอยากให้มีคนมาถ่ายเบื้องหลังมาดามตอนนั่งเก็บผักเด้เนาะบ่มีดอก มา นั่งอยู่ผู้เดียว <laughs> นี่ปาดงามขนาดเลย ฟิน นี่จ้ะ งามงาม พุ่นน่ะ สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า งาม เบิ่งทีละ อุ่นน่ะ กอเมื่อกี้ว่างามมาเจอกอนี่ข้างงามครับ โอ้นั่นน่ะหมวกข่อย <laughs> หมวกก็บ่อยู่หัว หมวกก็ไม่ค่อยจะอยู่หัวนะจ๊ะ สุดยอดอีหลี สองกอนี่พ่อกินกันยังวะ หลายแห้ง หลายคักหลายเนี่ย ที่สุดของที่สุดความงามเลยจ้ะ นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีความสุขเหลือเกินจ้า มีความสุขคักมีความสุขแน่เนาะ ความสุขอีหลี อืม สองกอกับพ่อกินยังวะ อืม พุ่นน่ะ งามงามงามคักงามแน่โอ้ย อึ นี่ มึงทีละ สุดยอดอีหลี อ้วนรัวอยู่ กรอบ สวยมากจ้ะสวยจริงๆค่ะ ผักสองกอนี่งามแห้งพี่น้อง กออื่นกับบ่ปานใดแต่ว่าสองกอนี่อยากคัก มาเที่ยวหน้าก็สิได้มาเอากออื่นก็จงให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ นี่ กอนี่งามกับกอเมื่อกี้นี่สุดยอดอีหลี จัดเต็มเอาจนเบิดนี่ล่ะ งามแบบนี้ ตัดแบบใจเย็นๆแดดดีๆอากาศดีๆ อากาศเป็นใจขนาดเลยพี่น้องจ้า ไปตะมาปูสาดนอน ตากแดดนี่ถอดเสื้อออกก็ได้พี่น้องเลยอัน สุดนั่น สุดแพทนั่นแพทเอาออกแล้วเพราะว่าหยัง <laughs> แพทฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้ะ งามขนาดเลยนี่ค่ะ พี่น้องเอ้ย เจ้า อันซ้อนน้ำมาดามบ่จ้ะ นี่นี่นี่เบิ่งทีละ พุ่นนะ สุดยอด เอาไปที่มันบ่งามใบเหลี่ยงมันเพิ่นใบเหลี่ยงเพิ่นหนาวออกเด้อจ้ะเด้อ เก็บไปเด้อ กรอบงามขนาดเลย Sea spinach จ้า sea spinach ผักขมทะเล spinach นี่ก็แปลว่าผักขมนะจ๊ะเนาะ เบิ่งหากแล้ว หากแล้วสุดยอด พาดนี่ จะสรุปยอดสองกอให้เบิ่งตอนถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าสิฮู้ว่า สองกอนี่มันมีความหมายจริงๆ อยากไปเอาให้มันเบิดให้มันแล้ว <laughs> งามขนาดนี้เนี่ยโอ้ยเอาฟาดเรียบเลยจ้ะ สวยจริงๆเจ้าที่มันงามเกิดเป็นผักขมงามแท้ นี่ งามบ่แพ้ขนาดทะเลเด้อหมู่เจ้าเด้อ นี่ แล้วก็แซ่บ แซ่บพร้อมบ่ได้แซ่บแต่ขนาดทะเลนะคะอันนี้ก็อร่อยมากนะคะ นี่ แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ เก็บไปหลายๆเก็บไปฝากเพื่อนร่วมงานจ้ะพี่น้องแบ่งกันกินเนาะ ซึ่งแพทต้องเอาติดตู้เย็นไว้นำแหละ ขาดผักบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาดาม งามขนาด ตัดปลาไดก็ว่างามมันงามอีหลีจ้ะ <laughs> ฟินไหม ฟินฟินงามงามสวยๆ มีความสุขอยู่กับธรรมชาตินะจ๊ะ อืม จ้ะนะ นี่ อืม หล่นกระตาละพันได้เบิดกออยู่ เคาะขี้ดินออก เอาแต่หมองนี้ก็พอแล้วพี่น้องต้องหย่อนย่อนไปทำบ่เอาจงไว้ให้เพิ่นใหญ่ขึ้นก่อนเพิ่นพันได้ใหญ่คักคือตัวนี้เห็นไหม แล้วพันได้สูงคักบ่พันได้อันนี้ยอด สุดยอดเลย ขอย้ำขอเตือนอีกเด้อว่าเทื่อหนึ่งเด้อว่าแซ่บสำหรับคนที่ชอบผักเนี่ยผักอันนี้เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่อร่อยมากบ่ได้บ่ได้อร่อยบ่บ่บ่แพ้คะน้าทะเลเลยพี่น้องจ๋าเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาคือคือความแซ่บของเพิ่นน่ะมันก็ แบบคนมากินผักอ่ะ แซ่บเลยแหละ สำหรับอันนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ชอบกินผักเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างแดนบ้านใครอยู่ใกล้ทะเล ไปหาเก็บกินเด้อจ้ะเด้อเอามาเดี๋ยวสรุป ให้เบิ่งสองกอนี่มันอลังการขนาดใดพี่น้องเบิ่ง เนี่ย เก็บสองกอว่าหล่นกระตาพอดีพี่น้องเจ้าเบิ่ง โอ้ยสุดยอดบ่งามบ่นี่ ฟาดเรียบเลยจ้ะนี่ตัดแบบ นี่ เอาแต่อันงามๆเป็นเนาะ <laughs> ฟาดเรียบอีหลีเลยจ้ะสองกอ รู้เรื่องนะคะนี่อุ้ยพี่อีกเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งงาม เยอะแยะหลายคักพุ่นน่ะเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาสิพามาเก็บเพียเพียเพิ่นกำลังไงเห็นบ่ เนี่ยถ้ามีโอกาสเนาะ มีโอกาสสิมาเก็บอีกมีพ่อแม่พี่น้องได้ก็คือบ่เอาไปปลูกเฮือนมาดามนี่เบี้ยเพิ่น เฮือนแพทย์ดินบ่ดีแล้วจ้ะแล้วก็อีกอย่างนึงเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะที่จะปลูกนะคะแต่ว่าอันที่จริงแล้วสิปลูกก็เอาไปปลูกได้จ้ะแต่ว่าแพทย์มากมากเก็บจังสีน้ำธรรมชาติมากกว่าเนาะจ้ะเนาะได้มามารับชมธรรมชาติงามๆนั่นน่ะแหม่ เนาะจ้ะนี่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งน้องกวางคือเฮือนแพทย์ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นน่ะน้องกวางบ้านแพทย์เขาเฮ็ดแบบเป็นธรรมชาติน้องกวางเพิ่นก็สิเข้ามาบ่ รั่วเลิกอะ บ่ได้ล้อมดอกจ้ะปล่อยแฟนแพทย์ว่าบ่ต้องล้อมดอกเอาไว้จังซั่นล่ะให้เพิ่นเขามากินเนาะเพราะว่า เรามักธรรมชาตินะแม่ให้อยู่แบบธรรมชาติเลย เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องสิเห็นบ่อยๆที่แพทย์ทายน้องเกิ้งน้องกวางเพิ่นมาเยี่ยมเฮือนนะแม่ ลางเทื่อมานอนหลังบ้านคือเฮือนตะของนี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดดีดีดอกกวางก็ได้ พอแล้วว่าซั่นไปดุดมาเมื่อกี้ได้ อืมงามขนาดเลยพี่น้องอุ้ย สวยงามตามท้องเรื่องนี่ ผักขะแยงทะเลก็หลายนี่โอ้ย นี่ปาดพุ่นน่ะเต็มเลยพี่น้องพุ่นน่ะน้ำมูนั่นแมนเบิดเลยยาวไปหอดพุ่นจ้ะโอเคจ้ะคลิปนี้ฝากไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุปูสุขคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะที่มีให้ MADAM HED เด้อจ้ะเด้อรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ะ บ๊ายบายจ้า